สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อผุด ในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับชุมชน Fisherman Village อำเภอเกาะสมุยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ วันนี้พวกเราได้รับความเมตตาจากคุณสุชาติศรีใส คุณสราพรทัตติยพงศ์และคุณอัชราสมหวังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อผุด ซึ่งทั้งสามท่านเป็นคนในพื้นที่เกาะสมุย และเติบโตมากับชุมชนแหล่งนี้ค่ะ ชุมชน Fisherman Village มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ถามว่ามีที่ไปที่มายังไง เราต้องย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยว พวกเราชุมชนบ้านบ่อผุดก็อยู่กันแบบสงบ ไม่ขึ้นเขาก็ลงเล สี่สิบห้า วันก็มีการเก็บมะพร้าวครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ไม่มีเก็บมะพร้าวก็มีอาชีพชาวประมงนะครับ มีประมงพื้นบ้านเรือประมงเล็กๆ พอมาประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามา พอการท่องเที่ยวเข้ามามันก็มีคำว่า Fisherman Village นักท่องเที่ยวมาเห็นเรือประมงที่นี่เยอะนะครับ ก็เรียกว่า Fisherman Village มันก็ปรับเปลี่ยนจากอาชีพชาวสวนแล้วก็ชาวประมงมาเป็นอาชีพที่ต้องทำเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหาร ตึกรามบ้านช่องก็เปลี่ยนไปตามที่หนูเห็น
แล้วบ้านเรือนอาหารแล้วก็การประกอบอาชีพล่ะคะ
มันก็เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตนวัตกรรม อาคารบ้านเรือนก็จะเปลี่ยนไป ถามว่าประเพณีเปลี่ยนไปไหมประเพณีที่ยังคงอยู่ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าวิถีชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป ข้อดีก็คือรายได้ต่อครอบครัว รายได้ต่อครอบครัวต่อชุมชนมันก็มีเพิ่มมากขึ้น
ขอให้ทั้งสามท่านช่วยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวหน่อยได้ไหมคะ
ในส่วนของลุงโตนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ มาตามรอยลิซ่าเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ Fisherman Village หาดบ่อผุด มีการถ่ายทำซีรีส์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยต่างประเทศนะครับ มาตามรอยหนังต่างประเทศที่หาดบ่อผุด เรามีทั้งสองวัฒนธรรมนะครับ ทั้งวัฒนธรรมทางตะวันตก และก็วัฒนธรรมชาวประมงพื้นบ้านมาสักครั้ง แล้วท่านจะประทับใจ Fisherman Village ไม่รู้ลืม
ในวันนี้นะคะ พวกเราได้เรียนรู้ความเป็นมาของชุมชน Fisherman Village ซึ่งในชุมชนนี้มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รู้จักกันทั่วโลก พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อผุดขอขอบคุณค่ะ ที เอส ซี The Best History
สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อผุด ขอขอบคุณค่ะ